ฮัลโหล ฮัลโหลทุกคนนะคะ ก็สวัสดีพบกับเกมอีกแล้วนะคะ ในช่อง SG Channel วันนี้เกมก็จะมาว่าเรื่องผมนั่นเองนะคะ รูปผมหรือไรผมที่เราแบบปรารถนาหรือใครที่แบบว่าไม่ต้องการที่จะแบบหัวล้านเป็นแบบชาวฮั่นชาวแมนจูหรืออะไรใดๆก็แล้วแต่นะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งผู้ชายผู้หญิงอะคือปัญหาหนังศีรษะล้านเนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่าไม่โอเคมากมันจะเสีย เขาเรียกว่ายังไงเสียบุคลิกเสียภาพลักษณ์เนาะเราต้องผมดูผมเราต้องดูหนาตลอดเวลาต้องแบบดูเยอะอะการที่แบบผมบางศีรษะล้านแล้วมันจะทำให้ดูแบบ aging แบบดูอายุเยอะดูแก่ ซึ่งเกมก็เป็นหนึ่งในนั้นที่แบบไม่อยากหัวล้าน ถ้าเป็นแบบเป็นกะเทยแล้วหัวล้านอีกคงเครียดอะเออนี่คือแบบโอเคมากวันนี้เกมก็เลยจะมาแนะนำ ตัวยาตัวหนึ่งเนาะตัวยาตัวนี้มันเป็นยาปฏิชีวนะของ ทางการแพทย์เนาะใครที่แบบว่าใช้พวกสมุนไพรใช้แชมพูสมุนไพรอะไรต่างๆแล้วมันก็ยังไม่เห็นผลเกมแนะนำว่าลองใช้ตัวนี้หรือจะใช้Minoxidil 5% ของ Reten five ก็ได้นะหรือจะลองกิน ตัวไบโอตินก็ได้ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยมันจะช่วยเรื่องผมเหมือนกันแต่เดี๋ยวขอพูดก่อนเนาะว่าตัวไบโอตินมันจะเป็นแบบเม็ดกินเนาะแล้วมันจะใครที่ทานแบบไบโอตินไปอะใครที่ทานไปอะมันจะขึ้นแบบ uncontrol เข้าใจปะคือผมขึ้นจริงขนตัวขึ้นจริงขึ้นทุกตรงในที่บริเวณขนนะมันก็จะ control ไม่ได้แต่ถ้าเป็นแบบ Minoxidil อย่าง Reten five อย่างเงี้ยอย่าง Reten five มันก็จะเราก็จะแบบหยดได้ตามจุดที่เราต้องการเนาะอยากให้ตรงไหนมันขึ้นเราก็ใช้แต้มใช้ปาดใช้อะไรก็แล้วแต่เนาะส่วนสำหรับเกมก็จะมีปัญหาเรื่องบริเวณไรผมหน้าผากนั่นแหละที่แบบมันน้อยมันเริ่มแบบจะไปแล้วตอนนั้นเห็นไหม สังเกตเห็นสามง่ามเทโพที่เกมหายไปไหม นั่นแหละ คือเมื่อก่อนมันไปขนาดนี้แล้วอะเกมก็เลยได้ Reten five มาช่วยประคองแต่ทีนี้ว่าเกมรู้สึกว่า Reten five มันยังไม่ทันใจก็เลยลองไปหาข้อมูลว่ามันมี ตัวแบบแรงกว่านี้ไหม ก็ได้มาเป็น Minoxidil 15% ซึ่งอันนี้ได้จาก Shopee นะคะก็เลยเอามาลองเดี๋ยวให้ดูหน้าตามันก่อนนะคะแดนตัวนี้เลยนะคะมันเขียนไม่มียี่ห้อ Minoxidil 15% เลย อ่ะฮะตัวนี้เป็น เขาบอกว่าในช่องในร้านของเขานะเขาบอกว่าเป็นตัวยา Minoxidil นำเข้าจากประเทศสหรัฐอเมริกาแต่มาบรรจุในประเทศไทยของเราราคาจะอยู่ที่ประมาณเกมได้มาประมาณ299บาทซึ่งมันก็ไม่ทิ้งจาก Reten five เท่าไหร่อ่ะ ใช่ Reten five ก็จะอยู่ประมาณ200กว่าบาทนี่แหละจำไม่ได้ แล้วก็ปริมาณก็เท่ากันด้วยนะ แล้วก็แต่ว่าความเข้มข้นของ Minoxidil อะอย่าง Reten five ความเข้มข้นของ Minoxidil จะอยู่ที่ 5% แต่อันเนี้ยจะอยู่ที่ 15% ก็ถือว่าเข้มข้นกว่า น่าจะแบบเห็นผลชัดกว่า และซึ่งได้ทดลองใช้ตั้งแต่เดือน อะไรนะ กันยา ตุลาพฤศจิกาธันวา นี่คือยังใช้ไม่หมดเลยนะ ใช้บ้างหยุดบ้างใช้แบบไม่ได้ต่อเนื่องนะ คือเพราะว่าตัวเนี้ยเขาบอกว่า สำหรับ ใช้เฉพาะตอนหนังศีรษะแห้ง หรือหนังศีรษะสะอาดอะไรอย่างนี้ หนังศีรษะที่สะอาดแล้วใครก็จะใช้ช่วงที่ วันไหนที่สระผมเช็ดผมให้แห้งเป่าหรือไดร์อะไรก็แล้วแต่ให้ผมแห้งแล้วเราก็จะใช้ตัว Minoxidil ตัวเนี้ยหยดแทนไป บริเวณที่เราต้องการนะคะ ก็ผลลัพธ์ที่ได้ก็เนี่ยจะให้ดูใกล้ๆอย่าโฟกัสที่หงอกนะ เพราะว่า Minoxidil ไม่ได้ช่วยหงอก แต่ว่ามัน ช่วยเรื่องให้ผมแข็งแรงขึ้นให้รากผมแข็งแรงเนี่ยเห็นปะมันจะเป็นชั้นที่มันโผล่ขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งไงเนี่ยแต่ว่าก็ เกมแสกข้างนี้เนาะมันก็เลยแบบผมข้างนี้มันก็เลยจะแบบไม่ค่อยมี เพราะว่ามันก็จะแบบนึกออกใช่ปะแสกผมข้างไหนผมบริเวณนั้นก็จะน้อยนั่นแหละ แต่ถ้าเนี่ย จะเห็นได้เลยว่ามันเป็นชั้นขึ้นมาแบบเนี้ย มันก็คือแบบเป็นลูกผม ซึ่งตอนแรกที่เกมใช้ช่วงแรกๆมันก็จะแบบ เป็นขนอ่อนๆเป็นขนอ่อนๆที่ขึ้นมา เป็นขนอ่อนๆที่ขึ้นมา แล้วก็จากนั้นพอเราใช้ไปอย่าง จะบอกว่าอย่างต่อเนื่องมันก็ไม่ใช่สิ ใช้อย่างเป็นประจำอ่ะ เพราะเกมใช้แบบอาทิตย์หนึ่งใช้3ครั้ง4ครั้งประมาณเนี้ย เนี่ยมันก็จะเป็นมันก็ขึ้นมาแบบเยอะแล้วนะ เนี่ย ก็ถือว่าโอเคเนี่ยจะเห็นไหมเห็นขนอ่อนๆลายๆขนอ่อนๆนี้ไหม คือมันขึ้นมาเยอะในระดับที่ว่า เดี๋ยวถ้ามันยาวมันก็ เป็นอะไรที่น่าพอใจแล้วล่ะเกมว่านะ คือใช้มากี่เดือนแล้ววะกันยาตุลาพฤศจิกาธันวา4เดือนเนี่ย ยังไม่หมดขวดเลย แล้วข้อดีของตัว Minoxidil ตัวนี้คือแบบมันดีตรงที่ว่า มันไม่ทำให้ มันไม่เหมือน oil อ่ะมันเป็นน้ำคล้ายๆมันเป็นน้ำเปล่าๆพอเวลาทาไปแล้วแห้งแล้วอย่างเงี้ยมันก็จะรู้สึกว่ามันก็เป็นน้ำเปล่าๆไปมันจะไม่แบบ มันติดแต่ถ้าเป็นของ Reten five อ่ะมันจะเป็นแบบ เป็นเหมือนน้ำมันเหมือนเป็น oil ก็เหมือนเป็น oil อะแหละ นะคะก็ใครอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมลองไปดู Reten five ที่เกมทำคลิปไว้แล้วกันเนาะทำไว้นานมากแล้วล่ะ Minoxidil มันทำหน้าที่อะไรก่อน Minoxidil นะคะมันจะซึมเข้าไปบนหนังศีรษะซึมลงบนหนังศีรษะแล้วก็มันจะทำหน้าที่คือตัว Minoxidil คือจะทำหน้าที่ขยายหลอดเลือดแล้วก็ ขยายหลอดเลือดบริเวณที่หนังศีรษะของเราที่แบบเราหยดลงไปอ่ะทำให้ออกซิเจนกับเลือดแล้วก็ดูดซึมสารอาหารที่อยู่ในร่างกายเรามาใช้แล้วก็ทำให้รากผมของเราแข็งแรงขึ้นนะคะประมาณนี้ คร่าวๆนะถ้าอยากรู้ข้อมูลก็ลอง search หาคำว่า Minoxidil เลยมันก็จะขึ้นมาข้อมูลเยอะแยะข้อเสียของมันคือถ้าคนที่แพ้ก็คือแพ้เลยจริงๆคือแบบ แสบแดงร้อนแล้วก็หนังศีรษะลอกเป็นแบบเป็นแผ่นเป็นตกสะเก็ดเป็นอะไรอย่างนี้เลยก็คือแบบควรหยุดใช้นะ ประมาณนี้วิธีการใช้ของเกมเกมก็จะเนี่ยขอใช้เลยเพราะว่าวันนี้ยังไม่ได้ใช้ ก็ บีบมา1 dropper นี่แหละ ถือว่าเยอะไปหน่อยด้วยซ้ำเนี่ยเห็นไหม แล้วก็หยดลงไป แตะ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 ลงไปตามที่แบบเราต้องการ ต้องแหงนก่อนกลัวมันหยด พอถ้าหยด ลงหน้าปุ๊บกลายเป็นลิงเลยนะจ๊ะขนขึ้นเต็มหน้าเลย ใช้นิดเดียวมันก็ยังเหลืออยู่ เสร็จแล้วเราก็จะนวดนวดคลึงคลึงบริเวณนั้นสัก10 วิอะไรเงี้ยนวดนวดที่เราต้องการเนี่ย ชอบให้แบบมีเทโพก็ให้อยากเป็นใบโพไม่ใช่เทโพเป็นใบโพก็แบบเน้นตรงหน้าผาก เน้นให้มันเป็นแบบรูปใบโพ เขาจะบอก เขาเรียกว่าอะไรนะคนที่มีใบโพกลางหน้าผากจะแบบดูแบบมีบุญมีวาสนาแล้วก็ เราก็ปรับวาสนาของเราเองได้อะไรอย่างนี้ ระหว่างที่นวดไปเดี๋ยวเกมจะมาพูดความประทับใจของเกม ที่ได้ใช้มาประมาณ4 เดือนเนี่ยเนาะเกมรู้สึกว่าโอเคเลยนะ Minoxidil ตัวเนี้ยคือ ถึงมันจะแบบไม่มีแบรนด์ไม่มีโลโก้ไม่มี กล่องอะไรมาให้แต่คือแบบเป็นตัวยาแบบเพียวๆอย่างนี้เลย เนี่ยเป็นแบบนี้มาเพียวๆเลยก็ถือว่าโอเค ถือว่าแบบเห็นผลชัดเจนแต่คือมันต้องของนี้มันต้องใช้เวลานะใครที่มีปัญหาหัวล้านผมบางอะไรเงี้ยใช้ได้ทั่วหัวเลยนะทุกหนังศีรษะเลยหรือใครที่มีปัญหาแบบคิ้วไม่ดกไม่ดำหรืออยากมีหนวดมีเคราก็ใช้ไม่ต้องใช้ dropper นะใช้สำลีจุ่มเอา cotton bud จุ่มเอาแล้วก็ จุ่มแล้วปาดแล้วก็ค่อยๆนวดนวดนวดเพื่อเป็นการกระตุ้นบริเวณที่เราต้องการให้มันแบบขยายตัวหลอดเลือดขยายตัวหรือว่าใครอยากที่มีหนวดก็แบบ คลึงๆนวดนวดหนวดเคราอะไรเงี้ยหนวดเคราจรอะไรเงี้ยช่วยได้หมดเลยนะคะแต่ใครที่แบบใช้แล้วสักพักหนึ่งรู้สึกว่า บวมแดงหรือแสบร้อนอะไรเงี้ยเกมแนะนำว่าให้หยุดใช้ดีกว่าเพราะ มันเหมือนจะเป็นอาการของอาการแพ้ยาโดยรวมแล้วถือว่าใช้ดีเลยแล้วก็ไม่ได้ใช้แบบทุกวี่ทุกวัน ไม่ได้ใช้แบบทุกวี่ทุกวันอะใช้บ้างประปรายแล้วผมก็ยังขึ้นมาประมาณนี่เห็นปะ เนี่ย เดี๋ยว เนี่ยมันก็จะขึ้น แบ่งชั้นชัดเจนมากเลยอ่ะนั่นแหละ ก็ถือว่าโอเคคือโดยส่วนตัวคือชอบน้องๆหนูๆลูกทรงลูกสาวที่แบบว่า เป็น หัวโปกแล้วไม่อยากแบบไม่อยากเป็นกระเทยหัวล้านก็แนะนำเลยลองเปลี่ยนจาก Reten five มา Minoxidil ตัวนี้ 15% เลยแรงดี เพราะแบบบางทีฮอร์โมนเราอาจจะแบบฮอร์โมนชายฮอร์โมนเพศชายเราอาจจะเยอะกว่าผู้หญิงเขาอะไรเงี้ย ก็ใช้ 15% ไปเลยแรงๆไปเลยกระเทยเนาะกลัวไม่สวยแต่ไม่กลัวตาย <laughs> จริงๆยังใช้คำนี้ยังใช้ได้สำหรับเกมอยู่นะคือกลัวไม่สวยแต่ไม่กลัวตายเนี่ยคือยังใช้ได้สำหรับซอกออยู่จริงๆถ้าเกมพูดอะไรค่ะตรงบกพร่องไปก็คอมเมนต์สอบถามมาได้นะคะหรือใครมีข้อมูลอัปเดตแล้วว่า ใช้ตัวนี้แล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้างผมดกผมดำผมขึ้นมาไหมก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะเป็นคลิปตัดสินใจในการแบบใครที่เข้ามาดูเขาจะได้รู้ว่าควรซื้อต่อไหมควรทดลองไหมเพราะราคามันก็300อ่ะ ราคามันก็ค่อนข้างจะสูงแต่หนึ่งขวดมันก็ใช้ได้นานถ้าเฉลี่ยแล้วมันก็ ตก วันละไม่ถึง10 บาท ประมาณนี้เนาะ ถ้า มีอะไรผิดพลาดประการใดก็ขอสุมาอภัยด้วยนะเจ้าก็คลิปนี้ก็มีประมาณนี้แหละค่ะก่อนจากกันวันนี้เกมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เกมด้วยนะจ๊ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปแล้วกับ ตัวนี้เลยจ้ะ Minoxidil 15% 15% นะคะบ๊ายบาย